ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงความชันของเส้นโค้งหน้าที่ 31 นะครับ ก่อนอื่นเลยพอจะพูดถึงความชันของเส้นโค้ง เราก็ต้องรู้เกี่ยวกับความชันก่อนนะ สมมติเรามีเส้นโค้งอยู่เส้นหนึ่ง นี่คือเส้นโค้งเป็นฟังก์ชัน f(x) คือสมการเส้นโค้งนะครับ ถ้าเรา diff 1ครั้ง f diff x ตัวนี้ก็คือจะได้เป็นความชันฟังก์ชันของความชันณ x เท่ากับอะไรเราก็ว่าไปตรงเนี้ยเท่ากับ ก็มันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้า diff หนึ่งครั้งก็คือได้ความชันในขณะที่ x ใดๆ แต่พูดถึงเส้นสัมผัส เส้นสัมผัสคือเส้นที่สัมผัสกับกราฟสมมติสัมผัสเส้นสัมผัสมันมีหลายเส้น ถ้าจุดนี้ก็มีเส้นสัมผัสทุกจุดทุกๆจุดเลยอ่ะตรงนี้ก็มีเส้นสัมผัสของมัน เส้นสัมผัสก็คือเส้นที่ลากไปสัมผัส แค่สัมผัสนี่โอเค นี่คือเส้นสัมผัส ก็การจะหาสมการเส้นสัมผัสได้ก็คือสมการเส้นตรงเราจะสร้างสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงก็คือต้องรู้ 1คือความชันความชัน 2จุดผ่าน อันนี้คือเบื้องต้นในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ ก็จากสูตรก็มีสูตรความชันสูตรการสร้างสมการเส้นตรง y 2ลบ y 1 y ลบ y 1 y ลบ y 1เท่ากับ m คือความชันเปิดวงเล็บ x ลบ x 1เมื่อ x 1 y 1เนี่ยคือจุด อันนี้คือเรียกว่าเป็นจุดผ่าน และ m ก็คือความชันเดี๋ยวเรามาดูโจทย์จริงดีกว่า เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมในโจทย์จริงกันนะครับ ถ้า y เท่ากับ x ลบ x กำลังสองเป็นสมการเส้นโค้ง จงหาความชันณจุด1ลบ1ก็คือเรามีสมการเส้นโค้งอันนี้เป็นพาราโบลาคว่ำก็เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่เราก็ลองวาดคร่าวๆไม่ต้องกังวลว่าอย่างนี้ปุ๊บ Y เราเปลี่ยนเป็น fx fx เท่ากับ x ลบ2 x กำลัง2อันนี้คือสมการของกราฟต่อมาถ้าเรา diff f diff x ก็จะได้เป็น diff x ได้1ลบ 2x กำลัง2ได้ 4x อันนี้คือความชันขณะ x ใดๆ โจทย์ถามหาความชันของเส้นโค้งที่จุด ข้อ1นะจุด1ลบ1เราก็ถามเราก็แทนค่าไปข้อนี้ข้อที่1ความชันที่จุด1แทนแค่ค่า x ค่า y เราไม่ได้แทนเป็น4คูณ1เท่ากับ1ลบ4ได้ลบ3ก็คือความชันที่จุด1ลบ1เราก็ได้แล้วว่ามันคือลบ3ก็คือได้เป็นนี่คือความชันที่จุด1ลบ1แต่ว่าเราเวลาเราแทนแต่ค่า x สมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด1ลบ1ก็คือจุด1ลบ1อยู่ไหนก็ประมาณนี้ละเราก็เดาๆว่าประมาณตรงเนี้ยไม่ต้องคิดมากก็ที่จุด1 x เป็น1 y เป็นลบ1ก็คือให้สร้างสมการเส้นสัมผัสสมการเส้นสัมผัสก็คือรู้1จุดผ่านแล้วคือจุด1ลบ1กับ1ความชันเส้นสัมผัสคือเส้นนี้ความชันตรงนี้ก็คือ m m คือความชัน slope m เท่ากับลบ3ข้อที่2นะก็เข้าสูตรหาสร้างเส้นตรง y ลบ y 1 y 1ของเราคือลบ1เท่ากับเขียนสูตรก่อนแล้วกัน y ลบ y 1เท่ากับ m เปิดวงเล็บ x ลบ x 1 m ของเราข้อนี้ที่จุด1ความชันเป็นลบ3เปิดวงเล็บ x ลบ x 1 x 1ก็คือจุด1 y ลบลบ1เป็น y บวก1เท่ากับลบ3คูณกระจายลบ 3x บวกลบคูณลบเป็นบวก3เอาเป็นรูปทั่วไปของเส้นตรงแล้วกันเราก็ย้ายไปฝั่งซ้ายให้หมดเป็น 3x ขึ้นก่อน 3x บวก y เอา3ไปลบกับ1 1ตั้งเป็นลบ2เท่ากับ0คือได้เท่านี้แล้วนะครับไปข้อต่อไป จงสร้างสมการเส้นตรงซึ่งตั้งฉากกับเส้นโค้ง ตัวนี้ให้สร้างสมการเส้นตรง ซึ่งตั้งฉาก หลักการตั้งฉากคือ ความชันคูณกันได้-1ตั้งฉากกันนะเรียนทฤษฎีก่อน ตั้งฉาก กันก็คือ m1 คูณ m2 เท่ากับ-1คือความชันคูณกันได้-1สมการ y เป็น fx เท่ากับ square root x ก็จะเราจะหาความชันของเส้นโค้งขณะใดๆก่อน ก่อนจะดิฟจัดรูปหน่อย x ก็เปลี่ยนเป็น x กำลัง1ส่วน2 root x เปลี่ยนเป็น1ส่วน2ดิฟ ได้ความชันตกกำลังลงมา กำลังลดลง1 1ส่วน2ลด1ก็เป็นลบ1ส่วน2ได้ f diff x เท่ากับ1ส่วน2 root x อยู่บน x กำลังลบ1ส่วน2ย้ายมาเป็น x กำลัง1ส่วน2ด้านล่าง เป็น1ส่วน2 root x หาความชันที่จุด x เท่ากับ4ได้เท่ากับ2คูณ root 4เท่ากับ2คูณ2 root 4ได้2เท่ากับ1ส่วน4ก็คือ กราฟรูปนี้ น่าอ่านกราฟก็น่าจะประมาณหน้าตาเราก็เดาๆน่าจะประมาณนี้ ที่จุด x เท่ากับ4คือจุดประมาณนี้ จะ ให้สร้างเส้นตรงที่ตั้งฉาก ก่อนที่เราจะได้ก่อนจะสร้างเส้นตรงตั้งฉากเนี่ยเราก็รู้ ว่าจุด ที่จุด x เป็น4จุดนี้ ให้ค่า y เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองแทนโจทย์ แทน x เท่ากับ4ก่อนว่า เพราะว่าตัวเนี้ยจุด x เป็น4เนี่ยค่า y เป็นเท่าไหร่แล้วก็เอา4ไปแทนก่อน root 4 y เท่ากับ root 4เพราะฉะนั้น root 4ก็คือ2ได้แล้วจุด 4 2ก็คือมาจากการแทนค่าตัวนี้นะครับ ส่วนความชันนะจุด 4 2ความชันของเส้นสัมผัสปึ๊บสัมผัส แค่แตะๆนะนี่เส้นตรงนะ ตรงนี้ความชัน m เท่ากับ1ส่วน4แต่โจทย์ให้สร้างสมการเส้นตั้งฉาก ซึ่งลากลงมาตั้งฉากกันเอาเป็นเส้นดำแล้วกัน ตั้งฉาก กับเส้นสีแดงเส้นดำตั้งฉากกับเส้นแดง เมื่อความชันของเส้นแดงเป็น1/4เส้นดำก็คือเส้นที่คูณกันแล้วได้ลบ1อะไรคูณ1/4แล้วได้ลบ1รู้เลยอันนี้ m ฉาก m ที่ตั้งฉากเท่ากับลบ4เพราะเอาลบ4คูณกับ1/4ได้ลบ1พอได้ความชันของเส้นตั้งฉากแล้วรู้จุดผ่านแล้วคือจุด42สร้างเส้นสัมผัสได้ โอเคสวยงามข้อนี้ เส้นสัมผัส ไม่ใช่เส้นสัมผัสเส้นตั้งฉาก จงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉาก เส้นตรง ตั้งฉากเรื่องนี้เรียนแล้วสนุก เส้นตรงตั้งฉากก็ y เขียนสูตรก่อนแล้วกัน y ลบ y 1เท่ากับ m เปิดวงเล็บ x ลบ x 1 y ลบ y 1 y 1ของเราคือจุด42ไงก็ y ลบ2เท่ากับความชันของเส้นตั้งฉากลบ4คูณกับ x ลบ x 1ก็คือ4เอาลบ4คูณกระจายไปลบ 4x บวก16ย้ายมาอยู่ฝั่งเดียว 4x บวก y ลบ16มาต่อหลังเป็นลบ18เท่ากับ0โอเค ถ้าฟังไม่ทันเราก็ลองย้อนไปฟังต่ออีกทีนะครับ ไปข้อต่อไป ข้อ2เส้นตรง1มีความชันเท่ากับ3เส้นตรง มีความชันเท่ากับ3สัมผัสเส้นโค้ง ที่จุด AB จงหาค่า A และค่า B ก็คือความชันเป็น3ไปสัมผัสกับ เส้นโค้ง เส้นโค้งนี้ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ เอาวาดแบบมั่วๆแล้วกันจริงๆเป็นพาราโบลา พาราโบลาหงาย แต่เราวาดมั่วๆเพราะว่าเวลาเราทำจริงเราไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ก็มีความชันเท่ากับ3ตรงนี้เส้นตรง และสัมผัสก็ให้สัมผัสที่จุดนี้แล้วกัน เส้นสัมผัส เราไม่สัมผัส ตรงนี้ สัมผัสแล้วนะ ก็ตรงนี้ความชันเท่ากับ3เส้นแดงเนี้ย3ก็เราต้องหาจุดสัมผัสก่อนว่าจุดอะไรล่ะจุดตรงเนี้ยที่มันสัมผัสเนี่ยจุดตรงเนี้ยคือจุดอะไร เราก็ต้องไป ดูสมการของเส้นโค้ง เส้นนั้น y f x คือ y เท่ากับลบ x กำลังลบ x บวก x กำลังสอง ดิฟหนึ่งครั้ง ลบ x ได้ลบ1บวก x กำลังสองก็ได้ 2x เมื่อดิฟหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย ความชันน่ะเป็น3เพราะเราตรงนี้ต้องฟังดีๆนะ ความชันตรงนี้คือ3ความชันเนี่ยมันคือ f diff x ตัวนี้ นี่เป็น3คือ f diff x เนี่ยคือความชันณ จุด x ใดๆแต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าความชันมันเป็น3แล้วเวลาเราแทนเนี่ย เราอย่าไปแทนที่ x เป็น3นะตรงนี้ผิดกันเยอะเลยเราต้องแทนที่ f diff x เท่ากับ3ตรงนี้ เราจะแก้หาค่า x มาได้ว่าจุดนั้นคือจุดอะไรเพราะเรากำลังหาจุด ย้าย1ไปบวกเป็น4เท่ากับ 2x 4ส่วน2เท่ากับ x เพราะฉะนั้น4ส่วน2ก็คือได้ x เท่ากับ2ได้จุดได้ x เท่ากับ2จะหา y จะหาเพราะเรารู้แล้วว่าพิกัดตรงนี้คือ2จะหา y ก็คือต้องแทน x เท่ากับ2ในสมการ เริ่มต้นก็คือสมการ f 2 f 2ของเราก็คือ ลบ2บวก2กำลัง2สมการก่อนดิฟพอเราจะหา y ได้เป็นลบ2บวก4ลบ2บวก4เท่ากับ2เราก็ได้ จุดนี้ก็คือจุด2เมื่อ x เป็น2ได้ y เป็น2บังเอิญเท่ากับไอตัวนี้พอดีเลย ก็คือจุด2 2นั่นเอง จุดนี้คือจุดสีเขียว เนี่ยสีเขียว จากนั้นหา a กับ b คืออะไร ก็ได้แล้วนี่ว่าที่จุด ab ก็คือที่จุด2 x x ตัวนี้คือ2สีเหลืองกับสีเหลืองนะสีเหลืองก็คือ a สีเขียว คือ b เพราะฉะนั้นเราก็ได้จุด จงหา a กับ b ก็ได้ว่า เพราะฉะนั้น a เท่ากับ2แล้วก็ b เท่ากับ2เวลาตอนสอบอาจจะถามหา a บวก b ก็ได้ เพื่อให้มันง่ายตอนสอบนะ คืออาจหา ตัวอื่นอะเป็น ตัวแปรอื่นก็ได้ a บวก b ประมาณนี้ ไปข้อต่อมา ข้อ 3 ถ้าเส้นตรงสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก c ขนาน คำว่าขนานกันเส้นที่ขนานกันก็คือเส้นที่มีความชันเท่ากัน เส้นตรงขนานกันกับเส้นโค้งนี้ ที่จุด1 ลบ 2จงหาค่า m ก็คือจงหาความชันเมื่อค่า c เป็นค่าคงตัวใดๆก็ต้องมีรูปประกอบก่อนนะ เอารูปใหม่บ้าง ยังไงดีอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน ขนาน กับเส้นโค้ง ที่จุด ก็ให้สมมติไปก่อนว่าตัวนี้คือจุด1 2ขนานกับเส้นสัมผัส ว่าเส้นสัมผัส ปึ๊บ สัมผัสยัง เส้นสัมผัสที่ไม่สัมผัส ไม่สัมผัสอีก อันนี้ก็ตัดเกินไป โอเค ถือว่าสัมผัสแล้ว อันนี้คือเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด1 2ส่วน เส้นตรง y เท่ากับ mx บวก c ก็คือเส้นนี้แล้วกันให้เป็นเส้นสีดำ เส้นดำคือเส้นขนาน y เท่ากับ mx บวก c ขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ที่จุด1 2จงหาค่า m จงหาค่า m ก็คือ หาความชันของเส้นตรงนี้นี่เอง เราก็เริ่ม y เปลี่ยนเป็น fx เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ5 ดิฟ x x ได้ 6x ลบ5ก็ได้0จากนั้นเราก็ หาความชันที่จุด1 2ความชันที่จุด1 2คือแทน x ด้วย1เราก็จะได้ความชันณจุด x เป็น1แต่เราไม่ได้แทน y นะก็คือหา f 2 f diff 2ได้เป็น6คูณ2เท่ากับ12ตรงนี้คือเส้นแดง12ตรงนี้คือ สีแดงเนี่ย m ของเส้นแดงเท่ากับ12โจทย์ถามหา อันนี้ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ ที่ x เป็น1ที่ x เป็น1แทนผิด โทษทีนะครับ อย่าเพิ่ง ว่ากันนะ แทน x เป็น1ก่อน ขอลบก่อนไม่ใช่แทน x เป็น2แทน x เป็น1เท่ากับ6คูณ1ได้6เพราะฉะนั้นความชันของเส้นสีแดงเท่ากับ6ซึ่งเส้นตรงสีดำเนี่ยมันขนานกัน ก็จะได้ความชัน เท่ากันเพราะฉะนั้น จงหาค่า m ก็คือความชันเท่ากัน m เท่ากับ6 เรียบร้อยครับ ผ่าน ข้อที่ 6 จงหาสมการเส้นตรงที่มีความชันเท่ากับ1ส่วน2เส้นตรงที่มีความชันเท่ากับ1ส่วน2รู้1ความชัน สร้างเส้นตรงรู้1ความชันหา1จุดผ่าน1จุดผ่านเราก็จะได้สมการเส้นตรง รู้1ความชันหา1จุดผ่าน กับ ความชันเป็น1ส่วน2และสัมผัสกับเส้นโค้ง เส้นโค้งของเราคือ f(x) เท่ากับ x กำลัง4หาความชันของเส้นโค้งนะ x ใดๆ ดิฟ1ครั้งได้4 x กำลัง3โจทย์มาออกมาว่า ความชัน ของเส้นสัมผัสนั้นน่ะมีค่าเท่ากับ m เป็น1ส่วน2m เนี้ยมันไม่ใช่ แทนด้วย x แต่ m เนี่ยมันเท่ากับ f diff x เพราะฉะนั้น m ความชันคือสมการที่เราดิฟแล้ว1ครั้งเราแทน ในนี้เลยเป็น1ส่วน2เท่ากับ 4x กำลัง3ย้าย4ไปหารเป็น1ส่วน2คูณ4เท่ากับ x กำลัง3ได้1ส่วน8อะไรคูณกัน3ครั้งได้1ส่วน8ก็คือรากที่3ของ1ส่วน8คือ1ส่วน2เมื่อได้ x เท่ากับ1ส่วน2แล้วหา y หา y โดย แทน x เท่ากับ1ส่วน2ใน fx ก็คือ f 1ส่วน2นั่นเอง เมื่อ หรือ ในนี้ก็ได้ ใน y เท่ากับ x กำลัง4เหมือนกัน ก็คือแทน x เพื่อหา y แทน x ไปใน x กำลัง4ก็จะได้ y เท่ากับ1ส่วน2ยกกำลัง4 2คูณกัน4ครั้งก็ได้เป็น1ส่วน16เพราะฉะนั้นจุดผ่าน เพราะฉะนั้น รู้1ความชัน รู้1จุดผ่านก็คือที่ x เป็น1ส่วน2 y เป็น1ส่วน16สร้างสมการเส้นตรง สร้าง สมการเส้นตรงขอตีแบ่งเส้นไว้ก่อน ก็คือ y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1 y ลบ y 1 y 1ก็คือ1ส่วน16เท่ากับ m m ของเราความชันโจทย์บอกมาตั้งแต่ต้น1ส่วน2คูณกับ x ลบ1ส่วน2ก็เอา16คูณตลอดเลยอ่ะ16คูณตลอดเป็น 16y ลบ1เอา16คูณตลอดก็กลายเป็น8 x ลบ1ส่วน2 16ตัดกับ2ก่อนกลายเป็น8จากนั้นเอา8คูณไปอีกทีหนึ่งก็ได้เป็น 16y ลบ1เท่ากับ 8x ลบ4 8ส่วน2ได้4จัดอยู่ในรูปทั่วไปแล้วกันให้ x ขึ้นก่อนย้ายไปฝั่งขวาให้หมดเป็น 8x 16y มาต่อหลังเป็นลบ 16y ลบ4บวก1ลบ4บวก1เป็นลบ3ประมาณนี้ครับจบอย่างไม่ต่อเรื่องนี้ต่อเนื่องไม่หยุดจงหาสมการเส้นสัมผัสที่ตั้งฉากกับเส้นโค้งเส้นโค้งนี้หน้าตากำลัง3ไม่รู้หน้าตาไงอย่างนี้แล้วกันก็คือที่เมื่อ x เท่ากับ0ก็คือเมื่อ x เท่ากับ0เรารีบหาก่อนเลยแล้วกัน y จะเท่ากับเท่าไหร่เอาแทน x เป็น0แทน x เป็น0แทน x เป็น0ได้0ลบ0ก็ได้ y เท่ากับ0ที่จุด0 0ก็คือจุดตรงนี้0 0เรารู้1จุดผ่านจะสร้างอะไรสร้างสมการเส้นตั้งฉากกับเส้นสัมผัสก่อนที่จะสร้างเส้นตั้งฉากเราก็ต้องรู้ความชันของเส้นสัมผัสก่อนที่จุดนี้ความชันของเส้นสัมผัสและความชันของเส้นตั้งฉากคือเส้นสีดำว่าเส้นสีดำจะคูณกันได้ลบ1นะเราต้องหา m ความชันสัมผัสก่อนนะเราไม่รอช้า f diff x เท่ากับ12ตัวกำลังลงมากำลังลดลง1ลบ2 f diff x ก็เรียบร้อยที่จุด x เท่ากับ0แทน f 0ได้12คูณ0กำลัง2ลบ2 f diff 0เท่ากับลบ2ได้แล้วได้ความชันของเส้นสัมผัสแล้วคือเส้นสีแดงเท่ากับลบ2ความชันของเส้นตั้งฉากก็คือ m เส้นตั้งฉากกันนะตั้งฉากทบทวนสูตรก่อน ตั้งฉากกันก็คือ m 1คูณ m 2เท่ากับลบ1เมื่อความชันของเส้นสัมผัสเราเป็นลบ2ลบ2คูณกับความชันของ m 2คือ m ฉาก เท่ากับลบ1ความชันของเส้นตั้งฉากของเรา ย้ายลบ2ไปหารเป็นลบ1ส่วนลบ2เท่ากับ1ส่วน2ความชันของเส้นสีดำเราเท่ากับ1ส่วน2นั่นเอง เมื่อรู้1ความชันรู้1จุดผ่านคือจุด00ก็สามารถสร้าง เส้นสัมผัสได้ เส้นตั้งฉากได้ y ลบ y 1เท่ากับ m อันนี้ m ตัวนี้คือ m ตั้งฉาก m x ลบ x 1เขียนไว้หน่อยเดี๋ยวลืม y 1ที่จุด00ก็คือ y 1เป็น0นั่นเอง ที่ความชันของเส้นตั้งฉากก็คือ1ส่วน2เปิดวงเล็บ ที่จุด00 x ลบ0เท่ากับ y เท่ากับ1ส่วน2 x โอเคจบนะครับ โอเคเรื่องนี้ต่อเนื่องมากมันมาก ไว้พบกันใหม่เรื่องหน้า